ผมสั่งสมุนไพรที่แพงที่สุดในโลกมาปลูกนั่นก็คือหญ้าพลั้น บางท่านอาจจะยังไม่รู้จักว่าหญ้าพลั้นคืออะไร นิยมปลูกที่ประเทศอิหร่าน อินเดีย สเปน กรีซ อิตาลี หน้าตาของเขาก็จะเป็นอย่างที่รูปภาพที่ท่านเห็นนี่แหละครับ ผมสั่งมา 2 หัว หัวละ 50 บาท อันนี้ไม่รวมค่าส่งนะครับ ผมลองเอามาปลูกในประเทศไทยดู ไม่รู้ว่าจะปลูกได้หรือเปล่า เพราะว่าเขาชอบอากาศที่หนาวเย็น ส่วนกาฬสินธุ์บ้านผมไม่ต้องห่วงเลยครับ หน้าร้อนร้อนที่สุดเนี่ย 35 องศา ผมดูเขาเหมือนจะเป็นหัวหัวเป็นกลีบๆเหมือนกระเทียม ผมลองแกะดูปรากฏว่ามันไม่ใช่เป็นกลีบเหมือนกระเทียมครับ เป็นหัวเหมือนกัน แต่เขาไม่มีกลีบ มันมีหน่อข้างๆ เกิดขึ้นมาแบบนี้ครับ แสดงว่าหัวหนึ่งก็เกิดขึ้นได้หลายต้น ส่วนสรรพคุณนั้นช่วยบำรุงหัวใจและเลือด ช่วยให้ผ่อนคลาย บำรุงสายตา ต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความแก่ บำรุงกำลังเพศชายเพศหญิง โบราณถือว่าเป็นยาเรียกกำลังบำรุงกำหนัด ช่วยย่อยอาหาร บรรเทาอาการซึมเศร้า จริงๆ แล้วสรรพคุณมีมากกว่านี้นะครับ ผมยกมาเป็นตัวอย่างเท่านั้นเอง สรุปสั้นๆ คือหญ้าพลั้นเป็นทั้งยาและเครื่องเทศที่ช่วยบำรุงหัวใจ คลายเครียด ทำให้อารมณ์ดี รวมทั้งเป็นยาบำรุงทางเพศปลุกกำหนัด แต่ต้องกินในปริมาณที่น้อยๆ นะครับ ราคา 97,000 บาทต่อกิโล บางช่วงราคาเกือบแสน สาเหตุที่แพงก็เป็นเพราะว่ายาสมุนไพรมันอยู่ที่เกสรตัวเมียของดอกแต่ละดอก ซึ่งหนึ่งดอกเนี่ยมีเกสรตัวเมียเพียงแค่ 3 เส้น จะต้องใช้แรงงานคนเท่านั้นในการเก็บ โดยเก็บในช่วงเช้าก่อนตะวันขึ้นเท่านั้น แล้วจึงนำไปอบให้แห้ง คิดดูนะครับว่า 1 กิโลจะต้องใช้กี่ต้น ใช้เกสรกี่เส้น ซึ่งในตอนนี้ผมปลูก 2 หัว <laughs> เมื่อไหร่จะถึงกิโล ผมจึงอยากจะบอกกับทุกท่านว่าตอนนี้ผมปลูกเพื่อการศึกษาเท่านั้นครับ ดังนั้นอย่าเพิ่งสอบถามในช่วงนี้ รอให้โตและให้ผมได้ศึกษาก่อน แล้วก็อย่าเพิ่งขอพันธุ์ไปปลูกนะครับ <laughs> บอกไว้ก่อน รอให้ขยายได้เยอะๆ ก่อน แล้วค่อยว่ากัน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ